กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพวันนี้ การตั้งแผงลอยกีดขวางทางเท้าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะในย่านการค้าใจกลางพื้นที่เศรษฐกิจที่มีผู้คนสัญจรกันเป็นจำนวนมาก บางครั้งก็มีการตั้งแผงค้ากีดขวางทางเดิน รุกล้ำพื้นที่ทางสาธารณะ ทำให้ประชาชนผู้ใช้ทางเท้าไม่ได้รับความสะดวก และอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยตามมาครับ
ก็ร้านมันเยอะเกินไปอะค่ะทำให้เราต้องลงมาเดินข้างถนนแล้วบางทีรถสวนไปมันไม่ปลอดภัยอะค่ะ
วันนี้กรุงเทพมหานครจึงพร้อมเดินหน้าสร้างสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ โดยการขอคืนพื้นที่ทางเท้า เข้ามาจัดระเบียบให้กับแผงค้าหาบเร่แผงลอย ให้มีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น มีการกำหนดพื้นที่ขาย ตีเส้นแนวตั้งแผงค้าให้ชัดเจน ห้ามตั้งขายสินค้าตามผิวการจราจร ไม่รุกล้ำพื้นที่สาธารณะ โดยใช้วิธีสร้างความเข้าใจชี้แจงกับผู้ค้า ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงพื้นที่ทางเท้าไปแล้ว 29 จุด ในพื้นที่ 16 เขต และก็ยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบ กรุงเทพมหานครพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ โดยการจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับทำการค้ารองรับไว้ทั้งหมด 11 แห่ง สามารถรองรับผู้ค้าได้กว่า 12,000 รายครับ
นี้เนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสให้กรุงเทพมหานครได้มาทำความสะอาดทางเท้านะครับ แล้วก็ท่อระบายน้ำโดยรวมด้วย ก็เชื่อแน่ว่าจะคืนความเป็นระเบียบเรียบร้อย คืนความมีสุขลักษณะ ให้แก่ผู้ค้าและพี่น้องประชาชนโดยรอบของบริเวณของผมนี้นะครับ จะเป็นความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่จะมาจับจ่ายซื้อของด้วยนะครับ
อยากฝากถึงประชาชนที่สัญจรไปมาครับ เพราะว่าบางคนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ทำมาหากินอยากจะให้เข้าใจเขาด้วยครับพ่อค้าแม่ค้าก็อยากให้เข้าใจถึงคนที่เขาต้องสัญจรในทางเท้าอะครับอยากให้มีจิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันครับ
กรุงเทพมหานครขอขอบคุณผู้ค้าทุกรายที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกันจัดระเบียบทางเท้าในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ และนับจากนี้ไปกรุงเทพมหานครของเราก็จะมีพื้นที่ทางเท้าให้ประชาชนได้สัญจรอย่างปลอดภัย ส่วนคนขายก็มีหน้าร้านน่ามองเป็นระเบียบเรียบร้อย สบายใจทั้งคนซื้อและคนขายครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร